เจ๊ใหม่เจ๊ใหม่เต้นให้มัน soft ลงกว่านี้ก็ได้ เฮ้ยเจ๊ใหม่เต้นแล้วมันมันนะเจ๊ใหม่หนูก็อยากเต้นเหมือนเจ๊ใหม่จังเลย สงสัยสามีหนูเครียดหนัก อ่านก่อนอ่านก่อน คุณปิยนัทสวัสดีพี่พี่หมวยคนสวยคุณอะทักคนผิดอีกแล้วคุณปิยนัทพี่หมวยอยู่ใสล่ะ อันนี้พี่รัฐ เอ้ย เอฟ ซี เข้าจำ ไปจำ เอฟ ซี ท่านหนึ่งมาเป็น เอฟ ซี ใหม่อีกท่านหนึ่งจำผิดอีก คุณปิยนัทประจำ อืม เพื่อนบอกว่ารัฐเหมือนเจ๊หมวย ลูกสาวพ่อก็ทำบอกว่าน้องแมวน้องกินนิกาลิกาน้องแมวบอกว่า ลูกสาวพี่กระท่อมสวัสดีนะครับน้องแมวบอก พี่ยาดาสวัสดีนะครับน้องแบงค์บอกว่า น้องแบงค์สวัสดีนะครับคุณจิน น้องแบงค์ บอกว่า โหพี่แฟนหนูบอกว่าหนูอวบ ก็ดีแล้ว เราเป็นคนที่มีน้ำมีนวลไง ไม่หรอกเราเป็นคนที่มีน้ำมีนวลลูกสาวพ่อกระท่อมนี่ค่ะดีค่ะ ลูกสาวพ่อกระท่อมพี่ใหม่สวัสดีครับ แม่ถามบอกว่ากระท่อมมียาดีจ้าน้องแบงค์บอกว่าพี่ยาพี่ยาดาน้องแบงค์สวัสดีนะครับ คุณพิจารณาบอกว่าฝาแฝดพี่หมวย แฝดคนละฝาเหมือนกันมากเลย <laughs> อารมณ์ดีพอกันใช่ไหม คุณปิยนัท อืม อารมณ์ดีพอกันเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เชิมไอ้เชิมบอกว่า โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเหรอ โอ้ยคอมเมนต์ข้าพเจ้ามันเป็นอะไรไปเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยอ่านก็บ่ทัน น้องแบงค์สวัสดีจ้ายายเชิญบอกว่าแม่ถาสวัสดีครับ น้องแบงค์บอกว่าพี่ปิยนัทสวัสดีนะครับสวัสดีกันนะครับทักทายกันนะคะ พี่ใหม่ถ้าเต้นอ่า ก็ชอบเอาไปคอนเทนต์ เอาไปทำคอนเทนต์เด้อครับใช่ใช่เอาไปทำเลยพี่กระท่อม ให้ให้ให้พ่อกระท่อมไปทำเลย น้องแบงค์บอกว่าพี่หยดน้ำแม่ถาน้องแบงค์สวัสดีนะครับอาบน้ำก่อนนะโอเคค่ะงดเต้นท่าตำส้มตำ <laughs> เออพี่เลิฟแคสน้องแบงค์สวัสดีนะครับพี่แมวน้องกินน้องแบงค์สวัสดีนะครับ นี่พี่ใหม่บอกว่าน้องรันน้องรันมามามากินส้มตำ <laughs> แล้วพี่ใหม่ทำท่าเลยนะพี่ปิยนัทบอกว่าเหมือนคักหลายกับพี่หมวยในสุภาพรเหมือนกันมากโอ้ยขอบคุณนะคะ เนี่ยพี่ใหม่แล้วก็ก็ก็ชอบมากเลยยายก็ชอบมากเลยท่าตำส้มตำพี่ใหม่อ่ะ พี่ใหม่บอกว่าเจ๊ใหม่พี่ใหม่จ๋าน้องแบงค์คิดถึงจุงจ้องแบงค์ใช่ใช่ เมื่อเมื่อคืนนี้นะครับเจ๊ใหม่ได้มาเยอะก็ไปจอดเพราะว่า นอนเร็ว เพราะตื่นตีห้าน้องแบงค์สอนรามเพชร น้ำเพชรพระเอกลิเกสุดหล่อโอ้ น้องเลิฟแคทบอกว่า <laughs> อันนี้เราก็สนุกสนานกันนะเพื่อนๆเราไม่มีอะไรหรอก น้องเลิฟแคทบอกอู้อู้แม่หาบอกว่า น้องแบงค์สวัสดีกันนะคะเดี๋ยวให้ดูน้องปลาด้วย ให้ดูน้องปลา บ้านพี่ก็เลี้ยงน้องปลา บ้านน้องแมวเขาก็เลี้ยงแมวน้องแมวเขามีสี่ตัวเนาะ พี่ปิยนะสวัสดีนะคะลูกสาวเขาก็ทำก็สวัสดีพี่ปิยนะ แต่ละบ้านเขาจะมีสัตว์เลี้ยงแต่ละบ้านเนาะ หรือว่าสมัยก่อนอะ เมื่อหกปีที่แล้วน้องรัฐยิ่งเลี้ยงเลี้ยงเยอะกว่านี้อีกปลา เมื่อหกปีที่แล้วอะ ปลาสวยงามก็มีอยู่ฝั่งนู้นอะ เขาสิ้นอายุไข แม่ถาบอกว่าหัวใจบวกๆก็เลยหยุดเลี้ยง อันนี้ถ้าเกิดสิ้นอายุไขก็จะหยุดเลี้ยงละ ปล่อย เราจะไม่เลี้ยงเขา พี่ใหม่บอก <laughs> เราก็สนุกสนานแล้วพี่ใหม่เนาะเขาเรียกว่าคอนเทนต์สนุกสนานเฮฮา พี่ใหม่เขาก็เป็นพี่สาวที่น่ารัก เหมือนเจอเหมือนเจอกันแล้วก็คือเหมือนไปหาไปเมื่อเราเจอกับพี่ใหม่นี่คือเจอทุกคนอ่ะเราก็ไปมาหาสู่กันมารักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเลยนะ เนี่ย อืม